กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คุณยินดีเข้าสู่ช่อง เอ อาร์ ที วาย สี่ สี่ ห้า สี่ อันอีกแล้ว วันนี้ จะมีข่าวสารแจ้งให้ทราบกับช่องผมในการเปลี่ยนเวลา การถ่าย ในการเปลี่ยนเวลาใหม่ในการลงคลิป ซึ่งวันหนึ่งลงคลิปสี่คลิป ช่องอื่น ยกเว้นยกตัวอย่างพี่บิ๊กทอยลงคลิปเดียวต่อวันนะแต่ผมเปลี่ยนวันเวลาใหม่ วันจันทร์ไม่ลง วันอังอ่ะวันลง วันอังคารพฤหัส แล้วก็อาทิตย์ แล้วก็วันหนึ่งมีอยู่สี่คลิป คือตอนแปดโมงมีคลิปหนึ่งบ่ายบ่ายโมงมีอยู่คลิปหนึ่งหกโมงเย็นมีอยู่คลิปหนึ่งแล้วก็สามทุ่มมีอยู่คลิปหนึ่งเป็นเหมือนกันครับ วันพฤหัสกับวันอาทิตย์เป็นเหมือนกันแก้ไขคลิปเพราะว่าช่องลงคลิปน้อย วันเวลานานแต่วันเวลาที่ผมเปลี่ยนใหม่อ่ะมันคลิปเยอะดูได้นะ ก็เดี๋ยวเจอกัน ไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีกดให้ด้วย Very good very good.